เต้มงคลกิตติ์ไม่ขอไว้หน้าใคร ขอประกาศกร้าวโพสต์เดียวสะเทือนทั้งบาง ล่าสุดเต้มงคลกิตติ์ดูเหมือนจะหยุดไม่ได้ ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ผมยังไม่สามารถถอนตัว หรือชะลอจากคดีน้องแตงโมได้ และผมทีมงานทุกชุด พร้อมเดินหน้าเต็มสูบ จนกว่าน้องผมจะได้รับความยุติธรรม เป็นไปตามความเป็นจริงต่อไป โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ทนายกฤษณะแม้จะได้ใบอนุญาตเป็นทนายความได้มา 2 ปี ประสบการณ์ไม่มาก แต่เขาเป็นคนมีคุณธรรม รู้จักแยกแยะ ผิดชอบ ชั่วดี พรรคไทยศรีวิไลจึงเปิดโอกาสให้ช่วยงาน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ